สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
อย่างที่บอกนะคะว่าเราลุ้นผลตรวจโควิด
ใช่ค่ะ
หลังจากกักตัวครบแล้วอยู่ ทีนี้เมื่อคืนตอนดึกดึกค่ำๆ
เขาส่งมาแล้ว
ผลมาแล้ว ผลปรากฏว่า
ปรากฏว่าเราเป็น ลบค่ะเย
เป็นลบ <laughs> เป็นลบเป็นอะไรเป็นลบก็คือ
้
ไปตรวจแล้วไม่ติดนะคะ นกเสียงดังมากเลยแข่งกันพูดกับแม่
อยากมีส่วนร่วม
ก็คือว่าอย่างที่บอกนะคราวที่แล้วอะที่ครั้งแรกที่ไปตรวจพอเรารู้ผลรู้ว่าอีป้อมติดใช่ไหมแล้วเราไปตรวจตอนนั้นนะลุ้นมากแบบลุ้นกว่าคราวนี้เยอะเพราะครั้งนั้นน่ะคือเรามั่นใจว่าติดแน่นอนต้องติดทั้งบ้านแน่นอนเพราะว่าใกล้ชิดกับอีป้อมมาแล้วน้องพิมพ์อะ
ติด ใช่ 99% เลย
ใช่เพราะน้องพิมพ์มาคุกคีแล้วเล่นเกมด้วยกันแล้วอีป้อมเขาก็ขึ้นมาอย่างที่บอกขึ้นมาทำน้ำทำแบบเตรียมอาหารแบบ
ให้เรา
ใช่คุกคีกันมากอะแต่ว่าไม่คราวที่แล้วนึกว่าติดเอาไม่ติดแบบคราวเนี้ยมันระยะเวลามันผ่านมา14วันแล้วไม่มีใครมีอาการอะไรเลย
ทุกอย่าง ใช่ค่ะก็เลยมั่นใจว่าแบบว่าเอ้ยอาจจะไม่ติด
ก็เลยมั่นใจว่าไม่ติดก็แต่ว่าลึกๆแล้วก็มีกลัวลึกๆแล้วกลัวไหม
ก็ลุ้นนะว่าแบบว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยแต่ก็มั่นใจอยู่
ก็ ลึกๆก็แอบคิดว่าเอ๊ะหรือว่าติดแบบไม่แสดงอาการหรืออะไรแต่ว่าพอผลบอกว่าไม่มีใครติดใช่ป่ะก็เลยแบบโล่งใจตอนนี้คนไม่ต้องกลัวบ้านเราเลยนะเพราะบ้านเรากักตัวอยู่แต่ในบ้านเนี่ยประมาณ เกือบเดือนเนี่ยปลอดภัยแน่นอนแต่ว่าเราออกไปข้างถ้าเดี๋ยวเราได้ออกไปข้างนอกเราคงจะกลัวคนข้างนอกละแม้ว่ามันเหมือนแบบหนังไวรัสเลยอะแบบที่เอาเบรกอะไรพวกนี้ออกไปข้างนอกแล้วแบบกลัวเพราะว่าตอนนี้มันถ้าใครเข้ามาอยู่ในวังวนแบบเราอะแบบแม่จะรู้เลยว่ามันเครียดมากจริงๆนะคะน้องที่ออฟฟิศป๊าป๊านะคะคนที่หนึ่งน้องต่อแล้วกันน้องต่อเนี่ยตอนที่ติดแล้วยังไม่รู้ตัวก็ไปบ้านเพื่อน เพื่อนคนนั้นมีภรรยามีลูก2คนบ้านนั้นมี4คนติดทุกคนติดทุกคนนี่บ้านที่หนึ่งนะ คนต่อไปน้อง
เนี่ยคิดดูดิขนาดอีป้อมมาอยู่กับบ้านเราเราไม่ติดนะเหลือเชื่อนะ
ไม่รู้อ่ะแม้ว่าอีป้อมเขาปล่อยเชื้อไม่ได้ป่ะ เชื้อเขาน้อยอ่ะไม่รู้สิแต่น้องคนนี้ไปแพร่ได้
หรือว่าอีป้อมอะถึงแม้เขาไม่ได้ใส่แมสหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าจะ
ไอ
หายใจพร่ำเพรื่อหรือจะไอหรือจะคิ้วอะไรอย่างเงี้ย
หายใจบ้าง เดี๋ยวคนเราหายใจตลอดเวลา
ไม่ใช่หมายถึงแบบ
คนที่สองกลับบ้านต่างจังหวัดไปไม่รู้ว่าตัวเองติดบ้านที่ต่างจังหวัดเขามีลูกเล็กประมาณขวบกว่ามีภรรยามีพ่อแม่ภรรยาพ่อตาแม่ยาย
มีน้องภรรยา
มีน้องภรรยาทุกคนติดหมดรวมทั้งลูกเล็กด้วยแล้ว
ลูกเล็กก็ติด
ใช่แล้วอันนี้
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอยู่เลย
ตอนนี้อยู่โรง
เหมือนเขาเอาโควิดไปฝากหรือเปล่าคะ
ใช่คือ
ฉันเอาโควิดมาฝากทุกคนอย่างเงี้ย
เนี่ยมันมีผลส่งผลกระทบที่ร้ายกาจมากอ่ะมันซีเรียสมากแล้วอีกบ้านหนึ่งอีกคนหนึ่งอะไรฮะ
งั้นตอนนี้เราก็ต้องกลัวกันสิคะ
เดี๋ยวสิเราปลอดภัยแล้วไงแล้วทีนี้อีกบ้านหนึ่งคือ เอากลับไปติดภรรยาที่ท้องอยู่คือเขา
ท้องอยู่
ใช่เขาไม่รู้ว่าเขาติดใช่ป่ะแล้วกลับไปบ้านภรรยาเนี่ยจะคลอดอยู่เดือนหน้าแล้วเนี่ยคิดดูท้องแก่ติดโควิดแต่โชคดีภรรยาเขาไม่ได้อาการหนักข้างบ้านโดนให้ออกจากงานเพราะว่ามีเสี่ยงสูงอยู่บ้านติดกับคนที่ติดโควิด
แค่ข้างบ้านนะ
ใช่แล้วก็ภรรยาโดนหักเงินเดือนเพราะว่าภรรยาต้องป่วยแล้วเข้าไปนอนลงไปอยู่โรงพยาบาลใช่ไหมโดนหักเงินเดือนแล้วน้องภรรยาก็โดนหักเงินเดือนคือแบบมันมีผลกระทบชิ่งคือมันเยอะมากคือมันไม่ใช่แค่ป่วยนะมันโดนหักเงินเสียรายได้โดนข้างบ้านเกลียดโดนคนนั้นโกรธคนนี้มันแบบคือไม่มีใครอยากติดอ่ะก็คือเวลาคนที่ติดอ่ะมันถ้าลงปอดมันจะอาการหนักลูก
อาการมันลงปอดเป็นไงฮะ ขนาดน้องๆแข็งแรงแข็งแรงกันนะ
ลงปอด มันคือมันก็เอาแน่ไม่ได้นะมันจะมีน้องคนหนึ่งที่อาการหนักเนี่ยซึ่งเขาก็มีภาวะน้ำหนักเยอะและเป็นเบาหวานแต่ว่าอีกคนนึงอ่ะไม่อ้วน
ถ้ามา ต้องรีบลดน้ำหนักแล้วเพื่อเป็นโควิด
<laughs> ใช่ใช่อีกคนนึงอ่ะไม่อ้วนแล้วก็ไม่ได้เป็นเบาหวานแต่ก็ลงปอด ก็อาการหนักเหมือนกันต้องฉีดยาอะไรเงี้ยแล้วแบบต้องให้ยาตลอดบางคนก็อ้วนนะมีใช่ไหมคนที่อ้วนอ้วนอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรเป็นอาการน้อยมากก็มีคือมันแล้วแต่คนเลยอ่ะฉะนั้นแบบบอกไม่ได้ว่าแต่ว่า
ฉีดยา
สถิติถ้าเกิดมีโรคประจำตัวหรือน้ำหนักเยอะอ่ะก็มีแนวโน้มว่าจะอาการหนักเรื่องวัคซีนก็คืออย่างที่รู้ว่าเขามีรัฐเขามีเปิดให้จองฉีดวัคซีนแล้วใช่ป่ะเดี๋ยววันที่7มิถุนายนไปเป็นวันแรกที่เขาจะฉีดคนที่อายุมากกว่า60ปีขึ้นไปอายุ60ปีขึ้นไปหรือคนที่มี7โรคประจำตัวแม่จำไม่ได้อะไรบ้างมีประมาณพวกความดันเบาหวานแล้วก็
จะหนัก ความดันเบาหวาน โรคหัวใจป่ะคะ
มะเร็งหัวอะไรไม่รู้หลายอันอ่ะเดี๋ยวลองใครอยากรู้ก็ไป search ข้อมูลใน Google มันจะมีบอกหมดแต่ของป๊าป๊าเนี่ยคือเป็นเบาหวานฉะนั้นป๊าลงทะเบียนฉีดรอบนี้ได้เขายังไม่ฉีดให้เด็กนะคะเด็กยังไม่มีฉีดนะเนี่ยวัคซีนของที่รัฐบาลไทยนะเขาสั่งเข้ามามันมีแค่2แบบก็คือซีโนแวคกับ
แอสตราเซเนกา
แอสตราเซเนกาซึ่งอายุ 60 ปีขึ้นไปเขาจะไม่ฉีดซีโนแวคนะคะเขาจะฉีดแอสตราเซเนกาเหตุผลก็คือตัวซีโนแวคยังไม่มีการทดลองในผู้สูงอายุมากเท่าไหร่นะมันมีข่าวที่โรงพยาบาลลำปางเหรอระยองสองที่มีโรงพยาบาลสองที่ที่บุคลากรทางการแพทย์ฉีดไปแล้วมีอาการ สโตรกก็คือเหมือนกับว่า อัมพฤกษ์ชั่วคราวอ่ะเขาเรียกอย่างนี้นะก็คือว่าหน้าชาปากเบี้ยวขยับอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยพวกผู้ใหญ่อากงอาม่าอะไรเงี้ยบอกไม่เอาจะไม่ฉีดแม่อาม่าบอกว่าแม่ไม่ฉีดนะเพราะว่าแม่กลัวว่าถ้าฉีดแล้วอยู่ดีๆแม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปจะทำยังไงแม่กลัวก็เลยบอกว่าตัวนั้นน่ะคือซีโนแวค ฉะนั้นอาม่าจะได้ฉีดแอสตราเซเนกา
อ้าวแล้วปลา
ป๊าเนี่ยไม่รู้ว่าซีโนแวคหรือแอสตราแต่ว่าอันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับอาจจะไม่ได้เกิดจากยาอาจจะมีการปนเปื้อนหรือการเก็บรักษาหรืออะไรแต่ว่าไม่รู้หาข่าวยังไม่เจอการที่เราจะมีผลกระทบจากการฉีดวัคซีนอะเปอร์เซ็นต์มันอะที่ต้องเอามาเทียบกับเปอร์เซ็นต์ที่ถ้าเราติดโควิดแล้วจะป่วยหนักเนี่ยอันไหนมันมากกว่ากันไงเข้าใจป่ะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่จะติดโควิดมันมากกว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะมีผลเอฟเฟกต์จากวัคซีนมันน้อยมากฉะนั้นเราก็ต้องเลือกฉีดแล้วก็บางคนนะตอนนี้บินไปฉีดที่ต่างประเทศค่ะเพราะว่า
เดี๋ยว
อะไร
เฮ้ยก็เขาก็ยิ่งรู้อยู่ว่ามีโควิดแล้วเขาจะบินไปทำไม
ก็บางคนเขาบินไปเพราะว่าเขาทนไม่ไหวคือเมืองไทยวัคซีนมาช้ามากวัคซีนมาช้ามากแล้วก็แบบไม่รู้จะได้ฉีดเมื่อไหร่อะอย่างประชาชนทั่วไปอย่างแม่เนี่ยกว่าจะได้ฉีดน่าจะเดือนสิงหามันอีกนานมากแต่ว่าเวลาบินไปฉีดก็ต้องมีเวลาอยู่ที่อเมริกา20 กว่าวันนะเพราะว่ามันต้องฉีดไฟเซอร์เนี่ย2 เข็มเข็มหนึ่งแล้วเว้นระยะแล้วฉีดอีกเข็มหนึ่งใช่ไหมต้องมีเวลาประมาณ20เกือบเกือบเดือนเนี่ยแล้วก็ไปอยู่ที่นั่นแล้วกลับมาแล้วค่าที่พักค่าเช่ารถค่าตั๋วเครื่องบินอะไรแพงมากเป็นแสนน่ะฉะนั้นเนี่ย
แล้วเขายอมจ่ายเพื่อแค่จะได้ฉีดเนี่ยนะคะ
ใช่เพราะว่าเขากลัวมากว่าแบบถ้าติดขึ้นมา
แต่เป็นหนูอะนะหนูว่าหนูรอได้อะถ้าเกิดนั่งเครื่องบินเสี่ยงกว่าอีกค่ะ
แต่ว่า ไม่บางคนเขาก็นั่งมีตังค์ว่านั่งพวก business class มันก็ปลอดภัยอะไรอย่างนี้ระหว่างที่รอวัคซีนก็ดูแลสุขภาพกันออกถ้าจำเป็นต้องออกจากบ้านก็ใส่แมสล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างนะดูแลตัวเองอ่ะพกเจลแอลกอฮอล์ติดมือไว้ล้างบ่อยๆจริงๆตอนนี้ล้างจนมือเปื่อยไปหมดละแต่ก็ต้องยอมนะโอเคก็ขอให้ทุกคน
ค่ะ ค่ะอีก 3 เดือน
รอดปลอดภัยไม่ติดโควิดนะคะสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมให้กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
บ๊ายบาย